กินอันนี้ อันนี้ นี่ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยมากเลยครับ น่ากินมากเลย คนหล่อ นี่คนหล่อเดินเล่น คนหล่อเดินเล่นครับ พี่โค้งพี่ด้าเดินเล่นครับ พี่โค้งพี่ด้าเดินเล่นแล้วครับ อย่างเท่เลยครับ โอ้ หนูไม่เคี้ยวบ้างเลยนะหญ้าน่ะ เดี๋ยวมันก็ไปพันกับขี้ ใส่สีไหนก็สง่านะพี่โค้ง พี่ด้าจะไปไหน พี่ด้าจะไปไหนครับ ฝนจะมาแล้วครับ หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนครับ หนูจะไปไหนเอ่ย หนูจะไปไหนเอ่ย พี่ด้าจะไปไหนเอ่ย วันนี้ติดตามพี่แพนด้ากับพี่เสือโคร่งนะคะทุกคน ฝนจะมาแล้วพี่น้อง ฝนจะมาแล้วจ้า มืดฝนมาแล้ว วันนี้อันนี้พี่โคร่งนะคะ นี่พี่เสือโคร่งนะคะ ส่วนตัวนี้พี่แพนด้านะคะ พี่แพนด้าจะมีไฝในปากนะคะทุกคน วันนี้พาน้องๆออกมาเดินเที่ยวนะคะ อาทิตย์ละครั้งนะคะทุกคน น้องจะไม่ได้เดินออกมาเดินเล่นบ่อยนะคะ เพราะว่าแม่กับพ่อทำงานนะคะทุกคน วันหยุดคือวันอาทิตย์นะคะ จะได้ออกมาเล่นจ้า ปล่อยน้องบ่อยๆไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องจรเยอะมาก น้องจรเยอะมากค่ะทุกคน ถ้าปล่อยออกมาคือน้องจรกัดน้องแน่นอนนะคะทุกคน ก็เลยไม่ค่อยได้ปล่อยน้องเท่าไหร่ นางจะถูกมัดไว้นะคะทุกคน ถ้าปล่อยไปก็ไม่กลับบ้านจ้ะ ฝนก็สิตกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาน้องๆมาเล่นนะคะ ทุกคน มาพาน้อง อันนี้น้องโคร่งนะ เสือโคร่งนะคะทุกคน เสือโคร่ง อันนี้น้องแพนด้า ดึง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 นานๆจะออกทีหนึ่งนะทุกคน อาทิตย์ละครั้งนะคะ อาทิตย์ละครั้งนางก็ไม่ได้อิสระนะทุกคน เพราะว่าแมวจรแถวนี้เยอะมาก ก็เลยต้องใส่เสื้อแล้วก็มีเชือกให้น้องนะคะ ทุกคน เราก็ค่อยๆดูนะ ดูน้อง ดึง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  นั่งลง ไม่ต้องร้องเลย เห็นตัวเองหล่อๆไม่ได้ในกล้องอ่ะ
เอากรรไกรหนีบมันเส้นใหม่ๆออกก็ได้
เออ หล่อไหมครับ อันนี้พี่แพนด้านะคะ ทุกคน ดูหน้าพี่แพนด้านะคะ จะมีไฝนะคะทุกคน พูดเก่งเก่งนะทุกคน บ่นเก่ง พูดเก่งนะทุกคน ตัวนี้กินเยอะมาก สังเกตดูพุงนะทุกคนนะ พุงจะใหญ่เป็นพิเศษนะคะ ทุกคน แล้วก็จะอ้วนแข่งกับแม่นะทุกคน ดู เห็นไหม มันจะร้องทำไมลูก จะร้องทำไม จะร้องทำไม ร้องทำไม แสนรู้นะทุกคน ตัวนี้จะขี้ใส่ห้องน้ำ เยี่ยวใส่ห้องน้ำนะทุกคน แล้วตัวนี้จะขี้ใส่ห้องน้ำ แต่บางครั้งก็จะขี้ใส่ทรายนะคะ เยี่ยวใส่ทราย บางครั้งก็จะเยี่ยวใส่ห้องน้ำนะทุกคน แต่ตัวนี้จะไม่ขี้ไม่เยี่ยวใส่ทรายนะ จะขี้ใส่ห้องน้ำอย่างเดียวนะ ออกมาข้างนอกนี่มาเล่นข้างนอกยังไม่ยอมขี้ยอมเยี่ยวนะ จะไปขี้ไปเยี่ยวอยู่ในห้องน้ำ พอเข้าบ้านไปเขาจะรีบเข้าไปห้องน้ำเลย <laughs> ดูหน้า แต่ไม่ชอบกล้องเท่าไหร่ อาย เป็นแมวขี้อาย อายกล้อง แล้วเรามีตัวหนึ่งที่น้องถุงเงิน อันนั้นเปอร์เซียแท้นะทุกคน แต่นาง อันนั้นนางขี้อายมาก ออกมาข้างนอกไม่ได้ แล้วก็เป็นขี้กลัวเลย ก็เลยไม่เอาออกมา ออกมาก็จะมาเล่นแป๊บหนึ่งก็จะไปแล้ว ฝนจะมาแล้วทุกคน วันนี้ต้องขอตัวเอาเด็กๆเข้าบ้านก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย